Golden Ratio อัตราส่วนทองคำ ความสมบูรณ์แบบตามธรรมชาติ
และนี่คือ Lucid Trader
Golden Ratio นะคะ หรืออัตราส่วนทองคำ เป็นแนวคิดทางคณิตศาสตร์ที่สามารถพบเห็นได้ตามธรรมชาติทั่วไป และถือว่าเป็นหนึ่งในหลักการนะคะที่สร้างความสมบูรณ์แบบให้กับศิลปะ สถาปัตยกรรม หรือการออกแบบต่างๆ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Golden Ratio ทั้งในด้านความหมาย ประวัติศาสตร์ และการคำนวณ รวมถึงเหตุผลนะคะที่ทำให้มันได้รับความนิยม จนกลายเป็นอัตราส่วนที่คนทุกยุคทุกสมัยได้ใช้กัน Golden Ratio นะคะ หรืออัตราส่วนทองคำ คืออัตราส่วนระหว่าง 2 จำนวนที่เมื่อคำนวณแล้วเนี่ยจะได้ค่าที่ใกล้เคียงกับ 1.618 ซึ่งในเชิงคณิตศาสตร์นะคะ จะหมายถึงความสัมพันธ์ของอัตราส่วนระหว่างความสัมพันธ์ของ 2 อัตราส่วน การค้นพบ Golden Ratio เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ยุคกรีกโบราณนะคะ โดยนักคณิตศาสตร์ชื่อยูคลิดนะคะ ประมาณ 300 ปีก่อนคริสตศักราช ได้บันทึกอัตราส่วนนี้นะคะ ลงในงานเขียนของเขาชื่อว่า Element และอธิบายถึงความสมดุลที่เกิดขึ้นในธรรมชาติและวัตถุต่างๆ อัตราส่วนนี้นะคะไม่ได้ถูกค้นพบโดยนักคณิตศาสตร์แต่เพียงเท่านั้น แต่ยังถูกใช้ในการสร้างสถาปัตยกรรมต่างๆ มากมาย เช่น พีระมิดของอียิปต์ในสมัยโบราณ วัดพาเทนอนของกรีก และในผลงานของศิลปินยุคเรเนซองส์อย่างลีโอนาร์โด ดาวินชี ซึ่งใช้ Golden Ratio ในการออกแบบและวาดภาพต่างๆ เช่น Vitruvian Man ที่มีอัตราส่วนทองคำซ่อนอยู่ภายในนะคะ เพื่อให้เข้าใจต่อการคำนวณของ Golden Ratio แบบง่ายๆนะคะ เราสามารถใช้สมการง่ายๆได้ดังนี้ค่ะ ในที่นี้นะคะ A คือส่วนใหญ่ และ B คือส่วนย่อย สัญลักษณ์ที่เห็นนะคะ คือสัญลักษณ์ฟิ ในสมการนี้นะคะ หมายความว่า เมื่อคุณหาร A ด้วย B จะได้ผลลัพธ์ที่เท่ากับการหาร A บวก B ด้วย A นะคะ ซึ่งค่าของทั้งสองการคำนวณจะเท่ากับอัตราส่วนทองคำ การออกแบบนี้นะคะ สามารถเอาไปใช้ในการคำนวณในการออกแบบสิ่งต่างๆ ได้ ทั้งการออกแบบกรอบภาพ การวางโครงสร้างทางสถาปัตยกรรม รวมถึงการออกแบบเว็บไซต์ ทั้งนี้นะคะ Golden Ratio ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่โลกของคณิตศาสตร์หรือว่าศิลปะแต่เพียงเท่านั้น แต่ยังอยู่ในธรรมชาติต่างๆ อย่างเช่น รูปร่างของดอกไม้ ต้นไม้ หอยทาก หรือแม้กระทั่งในสัญลักษณ์ของการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตบางชนิดนะคะ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยคือเกลียวของหอยทากนะคะ หรือดอกทานตะวัน ซึ่งในแต่ละดอกเนี่ยจะมีจำนวนกลีบหรือส่วนต่างๆ ที่สัมพันธ์กับอัตราส่วนทองคำ การพบเห็น Golden Ratio ในธรรมชาตินะคะ ได้สร้างความสนใจให้กับนักวิทยาศาสตร์และศิลปินมาในหลาย ๆ ยุค หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ Golden Ratio ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทั้งในด้านการออกแบบและศิลปะ คือ ความสวยงามและความสมดุลนะคะ ที่มันได้สร้างขึ้นจากการใช้อัตราส่วนของทองคำนี้มาประยุกต์ใช้ การวาดภาพ การถ่ายภาพ การออกแบบสถาปัตยกรรมต่างๆ ศิลปินหลาย ๆ คนเลยนะคะ ที่ได้ใช้ Golden Ratio ในการประยุกต์ใช้กับผลงานภาพวาดของพวกเขา ใช้ Golden Ratio นะคะ ยังสามารถพบเห็นได้ในภาพวาดของ มิเคลันเจโล และบอตติเชลลี ในส่วนของวงการการถ่ายภาพนะคะ Golden Ratio เนี่ยยังทำให้คนที่ถ่ายภาพนะคะ สามารถจัดวางองค์ประกอบของภาพได้สมดุลและน่าสนใจ โดยเราเนี่ยจะสามารถแบ่งภาพออกเป็น 3 ส่วน โดยใช้เส้นตารางที่แบ่งภาพออกเป็น 9 ส่วนเท่าๆกันนะคะ หรือที่รู้จักกันในชื่อของ Rule of Thirds ซึ่งเป็นการนำหลัก Golden Ratio มาใช้ในการจัดวางองค์ประกอบในภาพ Golden Ratio นะคะยังมีบทบาทสำคัญในการสร้างสถาปัตยกรรมในสมัยโบราณ อย่างเช่น วิหารพาเทนอน ที่มีการใช้ Golden Ratio ในการออกแบบและการสร้างสัดส่วนต่างๆของอาคาร รวมถึงการวางองค์ประกอบของทางสถาปัตยกรรมภายในและภายนอก Golden Ratio หรืออัตราส่วนทองคำนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในหลาย ๆ สาขาเลย ที่ถูกนำมาใช้เนี่ยเพื่อใช้ในการสร้างสัดส่วนที่สมดุลและสวยงาม และในปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าเกิดทุกคนลองสังเกตเนี่ย จะพบเห็นการนำ Golden Ratio มาปรับใช้ เพื่อสร้างความสมดุลและความสวยงามรอบ ๆ ตัวเรา จบกันไปแล้วนะคะ หากทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะคะ หรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์ใหม่ ๆ อะไรก็สามารถพิมพ์บอกไว้ได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย